สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะวันนี้มาในวิธีการถนอมก้อนเลือดค่ะก้อนเลือดนะคะวิธีนี้จะใช้กับเลือดหมูก็ได้เลือดไก่ก็ได้นะคะใครที่เคยประสบปัญหานะคะเอาก้อนเลือดไปแช่ในช่องฟรีซนะคะแล้วก้อนเลือดจับตัวนะคะเป็นน้ำแข็งมันก็จะแยกชั้นแยกชั้นเมื่อนำมาประกอบอาหารนะคะไม่ได้เลยเสียฟรีๆเลยค่ะแต่วันนี้เราจะมาบอกวิธีการถนอมเก็บไว้กินได้นานๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราจะถนอมก้อนเลือดไก่1ก้อนนะคะให้เพื่อนๆได้ดูแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำแบบว่าเยอะๆหลายก้อนนี่ก็ได้นะคะแต่วันนี้เราทำให้ดูแค่1ก้อนและขั้นตอนตรงนี้ค่ะเราก็หั่นก้อนเลือดไก่นะคะเป็นชิ้นๆพอคำค่ะ และวิธีการถนอมก้อนเลือดของเรานะคะก็สามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะไม่ต้องใส่ในช่องฟิตนะคะใส่ไว้ในช่องธรรมดาเก็บไว้ได้ยาวๆนานๆเลยค่ะ หั่นก้อนเลือดทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย1ก้อนแล้วค่ะก็ได้ทั้งหมดหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะขั้นตอนนี้ให้เราเตรียมหม้อไว้ค่ะจากนั้นให้ใส่น้ำลงไปพอประมาณเลยนะคะน้ำให้กะเอาถ้าน้อยไปนะคะก็ใส่ลงไปเพิ่มได้ค่ะแต่ถ้าเกิดมันเยอะไปก็ให้ตักออกค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะให้เราใส่ก้อนเลือดที่หั่นเป็นชิ้นพอคำลงไปค่ะ จากนั้นก็ทำการติดแก๊สค่ะไฟที่ใช้นะคะก็จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ ก็ใช้ไม้พายนะคะค่อยๆแยกไม่ให้เขาติดกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะให้เราใส่เกลือลงไป1ช้อนชาค่ะ เพื่อให้น้ำเดือดเร็วยิ่งขึ้นค่ะเราก็ปิดฝาหม้อไว้ ตอนนี้ก็ตัดมาที่น้ำเดือดแล้วค่ะเราก็เปิดฝาหม้อมาจากนั้นก็ทำการปิดแก๊สค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทิ้งให้เขาเย็นนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็จะรวบรัดตัดมาที่น้ำที่เราได้ต้มเลือดไว้นะคะเย็นแล้วค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์ก็คือเป็นภาชนะเป็นขวดแก้วก็ได้เป็นโหลพลาสติกก็ได้นะคะเตรียมไว้เลยจากนั้นค่ะให้ตักก้อนเลือดที่เย็นแล้วลงไปค่ะวันนี้เราก็จะใช้เป็นโหลแก้วค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะจากนั้นนะคะให้เทน้ำที่เราต้มเลือดอันนี้ค่ะที่ใส่เกลือลงไปนะคะเทใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการปิดฝานะคะใครเป็นพลาสติกก็ต้องมีฝาปิดด้วยถ้าใครไม่มีฝาก็จะใช้เป็น ที่แรปอาหารนะคะแล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการถนอมอาหารถนอมอาหารก็คือเก็บก้อนเลือดอย่างไรให้อยู่ได้นานๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับวิธีการถนอมอาหารถนอมก้อนเลือดที่เราได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะสำหรับวันนี้แอดมินจะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ